ทุกคนด้วยนะครับนะ
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ มาวินนะนะ เอ่อวันนี้ผมก็จะสอนคอมโบ ทุกตัวเลยนะครับนะ อ่าวันนี้สอนทั้งหมดทุกตัวนี่ เดี๋ยวผมก็ตีมันก่อนนะแป๊บนึง นี่ไม่ได้คอมโบครับ อาจจะแหลกๆหน่อยครับ เพราะผมแบบ โทรศัพท์เครื่องนี้คือมันแหลกนะครับนะ นี่แบบโทรศัพท์รหัส รหัสหลักนะครับนะรหัสรองคือมันจะไม่แหลก ฮึบ ปิ้ว อ๋อแป๊บนึงนะผมขอปรับนี้ก่อน จะได้ไม่แหลกนะครับ อ่านี่เดี๋ยวจะสอนคอมโบตัวแรกเลยนะครับก็คือไซตามะนั่นเองนะครับนะไซตามะนี่เลยครับ อ่าครับไซตามะ อย่างแรกนะครับนะ ให้ทุกคนดูก่อนนะศัตรูมันแบบบล็อกหรืออะไรไหมถ้ามันบล็อกเราก็อ้อมไปหลังๆแล้วกันนี้ เสร็จแล้วก็นี้ดีทุกคนเป็นไง เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนี่ก่อนนะ แดดแบบวนอย่างนี้ นี่ นี่ครับนะทุกคนเคยทำเนี่ย วิธีการแดดแบบวนนี้มีมีหลายแบบนะครับแดด ประมาณสองบล็อกตรงนี้แดดได้ แล้วก็แดดแบบกระโดดนี่ครับนี่ ได้แบบกระโดดระยะมันจะสั้นกว่าแล้วก็คอมโบดีกว่า แต่ถ้าเป็นแดดแบบนี้ก็คอมโบดีนะครับนะแต่แบบ ระยะมันแบบไม่ไกลเออ นะ นี่ นึบกดขึ้นไปนิดติดปิ้ววู นี่ครับคอมโบไซตามะ อ่า เดี๋ยวเราไปแบบ จะสอน ที่การแดดแล้วก็โจมตีครับนะ นี่แดดมาทั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคิวสาม กดแดดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคิวสอง ต่อยเสร็จแล้วแดดแล้วก็ปิ้วอัปเปอร์คัต ตึ๊ดถ้าต่อยโดนตรงนี้ก็คือมันจะดีมากเลยครับ ตึ๊ด อึ๊บ ปิ้วตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปิ๊บ ตูม ผมมีสามพันคิวแล้วผมเล่นตั้งนานแล้ว ปึ๊บ อิวดี ส่วนใหญ่จะเล่นรหัสรอง รองมีประมาณสองพันแปด ใกล้จะสามพันแล้ว ถ้าผมได้สองพันสองร้อยคิวคือผมมีค่าคมไซตามะ แล้วผมจะแบบอื้อหือโคตรดี ถ้าคมไซตามะทำไมคนใส่แล้วเขาแบบโคตรเก่งอะ ประสบการณ์เยอะหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์นะครับ ผมก็มีรหัสหนึ่งครับที่มีของเติม ไอแบบนี้ครับมันมีทุกอย่างเพราะว่า มีเอ่มผมเข้าเซิร์ฟคนหนึ่งที่ต้องที่มันเล่นได้ แล้ว ผมเข้าไปมันมี Titan ที วี Man คนหนึ่งก็คือคนที่แต่งตัวเป็น Titan ที วี Man นั่นแหละครับ แบบอัปเกรดนะอัปเกรดแบบล่าสุดตอนนี้เลย แล้วคือแบบ เขาแบบทำอะไรไม่รู้ผมก็แบบเล่นกับเขาอยู่ที่เขาให้ game pass นี่ผมเฉยเลยในอีกรหัสหนึ่ง ผมมีสามรหัสนะที่เล่นเนี่ยแต่ปกติจะเล่นถ้าเล่นสตอรี่เล่นรหัสรอง ที่สองรหัสรองที่สามไม่เล่นหรอกนะ ก็เลยแหละถ้าแบบรหัสรองที่สอง แบบแบตหมดอะไรเงี้ยโทรศัพท์แบตหมด มีโทรศัพท์หลายเครื่องไม่เป็นไรหรอก ต้องสงสัย ติ้ว เราเล่นครับที่พูดไปผมไม่มีหรอก <laughs> ผมมีแค่เครื่องเดียวนี่แหละ แล้วก็เครื่องแม่อีกเครื่องหนึ่งก็ใช้เล่น อิวนี่เห็นไหมเท่ไหม อ่าต่อไปนะครับ ก็จะมาคอมโบให้ดูจริงจังเลยนะนะ วิธีการคอมโบนะ อย่างแรกครับนะคนเดินไปหาศัตรูถ้ามันไม่บล็อกเราก็กดแดดตรงนี้ตืดตืดตืดหรือจะทำนี้ก็ได้ครับนะ นี่ ตืดตืดตืดได้เหมือนกันตูมก็จับละละทางไม่ทันนะ ตืด นี่ปิดตืดตืดตืด กิว นี่นะนี่ ตืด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 อืม แล้วก็ อ้าม นี่เลยนะครับนะ นี่โคตรเท่ จริงๆจะตึงกว่านี้นะแค่ถ้าผมไม่แหลกอะ อ่ะเปิดตีนะวิธีการเปิด วิธีการแบบ ใช้ skill สิ่งง่ายๆครับ แดดมานี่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  วี ตูมโดนยังไงเนี่ย นี่นะครับกลายเป็นงี้เลย ตุ้ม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  อืมแล้วก็ชนไอ้ดัมมี่ตัวนี้ นะครับนั่นนี่โคตรเท่ นี่ แล้วนะก็เป็นงี้แหละ นะครับเดี๋ยวไปสอนคอมโบตัวต่อไปเลยกันขอตัดแล้วกัน ในส่วนต่อมาก็จะเป็นของกาโร่นะครับนะ กาโหลใช่ไหม เพื่อนผมที่เล่นแบบนี้ชอบกาโหลเขาเรียกกาโหล นะครับนะ ส่วนตัวละครกาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่คนใช้เยอะมากที่สุดที่ผมเคยเล่นในเซิร์ฟหลักแล้วครับ ซึ่งมันซึ่งมันแบบน่าจะดีที่สุดเลยแหละเพราะมันโคตรตึงดูดูนะครับเดี๋ยว นี่คอมโบผมนะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก อ่าใหม่ใหม่ดูใหม่ครับ ตึ๊ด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  ขยับมากดตรงนี้ การเราอาจจะแหลกหน่อยครับเพราะว่าเครื่องผมแบบ แต่ก่อนคือแบบมัน มันแบบ โคตรลื่นอะเพราะว่าแบบผมเพิ่งซื้อใหม่ๆ แต่แต่นี้เครื่องผมมันแหลกเพราะว่าผมแบบโหลดข้อมูลอะไรเยอะนะ และเป็นข้อมูลสำคัญที่ผมจะเก็บเอาไว้ เล่นนะครับนะเผื่อเบื่อก็เป็นแบบพวกเกมอะไรงี้ด้วย เลยไม่อยากกดลบนะ ตีดีนี่คอมโบของ ติกกระจอกอะไรงี้ จริงผมมีคอมโบตึงกว่านี้นะแต่มันแหลกอะแล้วมันจะมีโอกาสหลุดยากเอ้ยหลุดง่าย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปิ้ว ถังขยะ นี่อ่ะเอากดเก็บไม่ได้เฉย ถังขยะนี่ตีแรงที่สุดในเกมนะ นี่มันทำงี้ได้ครับถ้าตอนตายเรา กด หนึ่งสองสามสี่กดงัดขึ้นแล้วก็ กด skill หนึ่งมันจะทำได้ได้ศัตรูตายแล้ว แล้วก็สามารถปั๊ม ulti ได้ด้วย ปกติศัตรูในเกมอื่นหรือสตองเกมกาวอื่น คือมันจะอัน มันจะแบบ ตีมอนแล้วมันไม่ได้ ulti แต่นี้ได้เฉย นี่โคตรเท่ อันนี้เลยฮะ มามามา อืม ในการคอมโบครับหันมาทางนี้ก่อนให้มันแบบ เอ้ยลืมตัวแล้วก็แบบตื้อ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 ทำนี้ กิลสามถ้ามันตายก็ไม่เป็นไร อ่าถ้ามันมีศัตรูยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็กด skill สี่เข้าไป เสร็จแล้วกด skill สอง dash dash เข้าไป dash เร็วที่สุดกด skill นี้ตุ่มดิดตุ่มนี่ครับ combo โคตรเท่ combo จริงๆจังๆครับอืม ตุ่มตุ่ม อืม อืม นี่ถ้ามันทำนี้ได้เด้ ตุ่มตุ่มตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่าจะเป็นนี้เลยครับต่อไปครับเป็นของ เอ่ม กันลูกไม่ใช่ดิเจนอสนะครับมาเดี๋ยวรอกันต่อมาจะเป็นส่วนของเจนอสครับโหดูดิ พอใส่เจนอสแล้วโคตรเท่ชุดผมดู โคตรเข้ากับชุดผมเลย มันดูแบบ โคตร cool เออมานะเออมา skill ของเจนอสเนี่ยก็จะมีแต่ skill ดีๆมันเป็น skill ระยะไกลนี่แหละมีแต่แค่ skill หนึ่งเนี่ยที่เป็น skill ระยะใกล้ skill สองก็ระยะใกล้นะแต่แบบ ไม่ได้ไกลเกินไปนะครับ ที่การคอมโบเจนอสนี่แบบคนแค่เขาจะใช้เยอะครับ คนที่แบบ มันแบบสแปมเก่งๆจะใช้เยอะนี่ ตึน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  นี่ปูตูตู อืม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  นี่ครับนี่นี่นี่จับได้ ดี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  จับกดงัด จิ้วตุ้มเป็นไงครับโคตรตึง ตุ่ม มันสามารถทำนี้ได้นะ ใครที่เล่นไม่เก่งเนี่ยคือมันอาจจะทำติดยากหน่อย นะครับนะนี่มันทำนี้ได้ อืมคิวซี ตุ่ม ตู ตุ่มตี ตุ่ม แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ตุ่มตี ตุ่มนี่ โบเจนอสครับ เดี๋ยวเราไปคอมโบแบบจริงจังเลยแล้วกัน อ้าว เดี๋ยวมันหนึ่งรอก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะฮะ skill มาแล้วครับเดี๋ยว combo ให้ดูนะค่อยเปิดติ คอมโบนี่ก็เป็นแบบคอมโบง่ายๆครับนี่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  แล้วก็ ตูมแล้วตี ตูม แล้วเจน้องมันทำงี้ได้ครับ นี่แต่คุณต้องเอาเอาเอาอะไรเนี่ย อ่าครับนะเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดอะไรบางอย่างมีคนส่งอะไรก็ไม่รู้ใน YouTube มาครับ โทษทีด้วยนะนะ <laughs> เออ พังเลยแผนผม นี่แผนดิ คลิปผมเนี่ย อ่าครับนั่นก็เป็นอย่างนี้นะคอมโบหายเลย ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็คอมโบตามที่อันแรกนี่แหละครับที่ผมบอกตอนนั้น นะครับคอมโบต่อไปไม่ใช่ดิ เปิดตีนะครับนะนี่หนึ่งสองสามสี่ครับเปิดเปิดตีที่ถูกต้องนี่ ถ้าคนมันกำลังวิ่งอยู่ให้เรา วิ่ง แดชใส่มันครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใช้ skill นี้ตื้อนี่แล้วก็ตุ้ม เสร็จแล้วก็ตื้อตื้อ ตุ้มถ้ามันยังไม่ตายก็ใช้ skill สามใส่นะครับนะนี่อย่างนี้เลยนะครับนะ เอ๊ะถ้าอยากพุ่งไปหาเป้าหมายก็กด skill สองให้ล็อกเล็งเป้าตุ้ม นี่หนึ่งสองสามสี่ skill สี่ก็ให้เผาไกลๆครับไม่งั้นมันรู้ตัวแล้วเราก็จะเสีย skill สี่ฟรีเลย อ่านี่ แล้วก็ระวังไปฟิว จุ่ม นี่ฮะ จุ่มถ้ามันยังไม่ตายก็อย่างนี้ ซ้ำ นี่เลยนี่ ตื้อ ปุ้งปุ้งปุ้ง ต่อไปนะครับนะก็จะเป็นเอ่ม เจ้าตัวของโซนิกนั่นเองครับอ่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกันนะ นะครับนะมาถึงเจ้าตัวของโซนิกแล้วจะได้ปิดคลิปแล้วนะนะ เหลือไม่กี่ตัวแล้วก็เหลืออีกสองตัวนะครับจะได้ดูคลิปผมแค่นี้ อ่ามาครับนะ เจ้าโซนิกเนี่ย combo ก็ง่ายๆครับนะ อย่างแรกครับพุ่งไปหาตัวศัตรูก่อนหนึ่งสองสามสี่ skill หนึ่งเสร็จแล้วก็พุ่งมา skill สาม หนึ่งสองสามสี่ skill นี้ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนก็ดีฮะ นี่เสร็จแล้ว skill นี่ skill สี่ กด dash ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด combo ง่ายๆนะครับนะสำหรับคนเทพแบบ ที่ได้กำกาก อ่า combo สำหรับคนกากนะผมจะเอาให้ดู ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอ skill โหลดเสร็จก่อน นะ skill โหลดเสร็จหมดแล้วนะครับ combo ง่ายๆของคนกากนะมาก็ skill สามปีดแล้วก็หันมาหนึ่งสองสามสี่ skill หนึ่ง dash มาหนึ่งสองสามสี่ dash มาแล้วก็ skill สองเสร็จแล้วก็รอเวลาแล้วค่อย skill สี่ ถ้ามันตื่นขึ้นให้รอ skill สี่ครับนะถ้ามัน dash ก็ไม่เป็นไรครับไม่โดนไม่เป็นไร อ่านี่ครับนะนี่ตีตุ่ม นี่ครับ combo ของเจ้าโซนิกง่ายๆแบบนี้เลยครับนะ มันปอกกล้วย โซนิกมันตัวดีครับ โซนิกมันตัวแบบโกงนะเพราะมัน ความเร็วเหนือเสียง มันเหนือเสียงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะ นี่นี่ นี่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  อือฮึประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปไปดู ulti ครับตัดไปตอนได้ ulti เลยแล้วกันเอ้นั่นนะผมได้ ulti แล้วนั่นนะเอาไป นะครับนะนี่ การใช้ ulti ที่ถูกต้องครับกด อย่างนี้ไว้ก่อน แล้วก็ skill สองแล้วก็ดี ดีดีถ้ามันยังไม่ตื่นก็ดี สวย การใช้ ulti ที่ถูกวิธีครับนะให้คุณ dash ไปหลังก่อนหนึ่งสองสาม แล้วก็ใช้ skill สาม เสร็จแล้วใช้ skill สี่ตามต่อ เสร็จแล้วถ้ามันยังไม่ตายก็ใช้ skill หนึ่งเลยอย่างนี้ ส่วน skill สองเนี่ย มันจะมีสองแบบครับก็คือวิ่งแบบปกติธรรมดาจนกว่าจะแบบฟัน แบบนี้ แล้ว skill สองก็มีอีกแบบนึงก็คือ แบบที่เราแบบ นี่ครับ นี่เดี๋ยวแป๊บนึง skill สองกำลังมา เนี่ยนะกดเสร็จแล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมาแบบนี้ นี่ฮะ skill ของนี้ เป็นนี้เลยนะครับนะ ก็จะเหมือนเจนอนครับ เดี๋ยวให้ดู เจนอนเนี่ยไอตัวไอ skill สองเนี่ย นี่ครับนะ มันกดสองครั้ง แล้วมันก็จะหยุดแบบนี้ นะนะ ถ้ามันกดแบบสองสองทีเดียวก็มันก็จะ หยุดปั๊บ มันก็จะไม่หยุดครับ มันก็จะพุ่งไปข้างหน้า แต่ถ้ามันกดสองครั้งตึ๊ดตึ๊ดมันก็หยุดแบบนี้ ก็พุ่งนิดนึงนะ ก็เป็นนี้ นี่ครับมันก็เป็นนี้ นี่ ก็ดีนะ ถึงว่าดีไง ต่อไปครับเป็นตัวเจ้ากระบองเหล็กนั่นเองครับ อ่า สอนคอมโบครับนะ ผมเคยสอนในคลิปที่แล้วนะครับนะ แต่จะมาสอนในคลิปที่นี้ก็ได้ครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปหามอนก่อน ขอตัดไปเลย อ๋อนี่ไงนี่เกือบเกือบจะตัดละ ตืดตืดตืด skill นี่นี่เอาหลุด อ่า skill combo ของตัวนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวรอ skill reload ก่อน รอ skill reload ก็มาเสร็จแล้วครับ ง่ายครับก็คือ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ skill สาม ถ้ามันจะถ้ามันขึ้นก็คือมันถ้ามันโดนก็คือมันจะแบบ กว้างให้มอนมันอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มาแล้วก็หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ได้ครับ แล้วก็หนึ่ง skill หนึ่งแล้วก็ติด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 ตุ่ม แล้วครับได้แล้วก็ตื้อตึงมันไม่โดนเพราะมันแหลกอะ ตื้อตื้อตื้อตุ้มนี่เห็นไหมนี่ ความจริงมันซ้ำได้นะแค่ มันแบบเวลาช้า ตื้อตื้อตุ้ม ตื้อตื้อ จะเอา skill สองแบบร้อยก็ได้ครับ แค่มันต้องรอเวลาให้มันตกเฉยๆ ตื้อตื้อตื้อนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับตึงตึงตึงตุ้ม skill สี่ตุ้ม ตุ้มตุ้ม นี่ครับนะนี่ตุ้ม ตุ้ม ปุ่ม ตุ้มนี่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะเอา ulti เลยครับนะ โอเค เอ้ย โอเคเอา ulti เลย ได้และ ulti อุ้ม ตุ้ม วิธีการใช้ ulti ครับการเปิดก็นี่ หนึ่งสองสาม สี่อันนี้แล้วก็ skill สี่ล็อกเป้าหมายก่อน อย่างนี้ครับนะ แล้วก็ นี่สองแล้วก็ ตึงตึงตึงเลย นี่มันก็จะโดนกระเด็นแบบนี้แบบโคตรดีฮะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ skill หนึ่งเลยครับตีวิววิว ตุ้ม ยังไม่ตายก็ ตีมันดีกว่าครับนี่ ต่อไปครับ คอมโบของอันนี้ครับนะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็อยู่สามแล้วนะไอ โดนว่ะ ทุด ต่อไปครับ skill สอง นี่ไม่ต้องโดนอยู่แล้วนะครับนะนี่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  นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยว skill สี่ก็ใช้เลยก็ได้ครับอ้าวใช้ไม่ทันละ ก็จะเป็นการแบบ กด ถ้าโดนก็จะเป็น cutscene ฆ่าครับไปดูช่องอื่นๆได้ครับ คนที่เห็นก็น่าจะเคยเห็นหมดแล้วนะครับไปดูช่องคนอื่นเอานะครับนะ หรือจะไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ครับนะเออคลิปเก่าผมมีอยู่นะครับ ต่อไปนะน่าจะเป็นของ อะตอมิกนั่นเองนะครับนะ อืม คอมโบของอะตอมิกง่ายมากนะครับนะ ผมเคยสอนใน เอ่อ YouTube Short ไปแล้ว YouTube Short ไปแล้วครับแต่มันไม่เต็มจอไงนะมันไม่ได้สุกกับการเยอะ คอมโบของอะตอมิกโคตรง่ายครับตอนนั้นผมยังไม่เก่งพอ แต่ตอนนี้ผมโคตรเก่งอะตอมิกนี่เห็นอยู่นี่เลย อ้าวกล้องกล้องเป็นไร นี่เลยนะฮะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อืมดิส ด้านมาหลังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตุ้ม ติสตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มอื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 ม แบบนี้เลยนะครับนะอ่าต่อไปก็จะเป็นส่วน ulti ครับนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับนะแต่ก่อนส่วน skill สี่ก็จะเป็น skill counter ครับไปดูช่องอื่นก็ได้นะ นี่ครับถ้าฆ่าเอ่ม ศัตรูหรือมอนตัวหนึ่งคือดาบมันจะติดไฟครับนะ ไม่ต้องแปลกใจนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่อืมผมนั้นได้ ulti เลยกันนะครับโอเค โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ ulti แล้วนะครับนะอ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเปิดให้มันโดนแบบเต็มๆเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ ตีตีไปโดน ให้หนึ่งสองสามสี่ให้มันจะตันก่อนนะนี่แล้วก็เปิดแบบนี้เลยครับ อืมนี่ก็จะสตันห้าวิแต่มันก็มีทาง หนีได้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับคิวสองครับคิวแรกเลยนี่มันจะตัวดับเลยนะ นะครับถ้าใช้ skill สองแล้วมันมันเกิดใหม่มาแล้วก็ มา dash อย่างนี้ครับหนึ่งสองสามสี่เดินไปนิดนึงแล้วก็ติด นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย เท่มากนี่โคตรเท่ดุ้ง โอเค skill สองตี เสร็จแล้วให้มางานใกล้ๆมันให้เร็วที่สุดตึ๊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 ด ตู นี่ครับ combo skill แบบนี้เลย เฮ้อ เฮ้ออืเกือบจนไม่ทัน นะครับ skill สี่เดี๋ยวรีวิวให้ดูนี่เป็นอย่างนี้ครับนี่ ตัดออกตุ้ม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  นี่เลย อ่ะครับเดี๋ยวต่อไปเพื่อเป็นการชดเชยครับนะให้คลิปมันแบบดีขึ้นคุณภาพดี ผมจะเอา ulti skill สี่ของกระบองเหล็กให้ดูครับนะ อ่า ส่วนไอตัวนี่ครับทัศมากิกับโกโจครับนะผมจะไม่รีวิวนะเพราะผมไม่มี Robux นะครับนะ <laughs> นะโทษทีด้วยครับนะไปดูช่องอื่นเอานะครับนะอ่า เดี๋ยวขอฟาร์มตีก่อนนะครับนะให้ดู อ่านะครับนะผมก็จะได้ ulti แล้ว โอเคผมได้ ulti แล้วครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาอีกรหัสหนึ่งนะครับนะมาเอ่ม มาให้เอ่มตีครับนะ อ่าครับนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับนะผมกำลังเอาอีกรหัสหนึ่งเข้า อ่านะครับนะรหัสหนึ่งเข้ามาแล้วนี่ครับร่างกายจะเป็นงี้เลยครับนะใช้กระบองเหล็กเหมือนกัน ปกติมันใช้ใส่น้ำมันนะ <laughs> รหัสนี้มี อ่านะเราให้เขาโหลดก่อนโอเคโหลดแล้วก็ เขาก็มีนี่ครับบอกสาเหตุเลยครับ เติมจริงๆนะนะไอ้ใช้ทัทีเวียนตอนนั้นเติมจริงๆนะฮะนี่หนึ่งสองสามสี่ นี่ครับจะเป็นนี่เลยฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่นี่โคตรเท่ หนึ่งหนึ่งอืม อืม อ่าเดี๋ยวผมให้ดู step อีกนะ อืมอืม อืม นี่ นี่ ให้ดู step อีกครั้งอืม นี่ อืม อ่ะพอเถอะพอเถอะนะพอเถอะ อืมวิธีการเปิดตีครับก็ดีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ตุ่มแล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มนี่ก็เขาก็จะล้มนะนะ ให้เรานั้น เอ่มให้เรานั้นแดดมาทางนี้หนึ่งสองสามสี่ก็ใช้ skill สองเอง ตึ้ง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  ฮิ ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้ง ฟิวตุ้มนี่ครับเป็นงี้ ผมจะเอ่มใช้ skill สี่มามา นี่ครับจะเป็นงี้เลยครับเดี๋ยวนี้นี่แล้วก็ ทุบหัวแตก ต่อไป skill สี่แบบโจมตีนะก็ ก็จะเป็นแบบหนึ่งครับนะโอเค เดี๋ยวให้ตีหมดก่อนจะได้ เดี๋ยวแบบตัดไปเลยโอเคนะครับนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ ulti แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวแบบ จะให้ไอ อีกรหัสหนึ่งของผมนะมาตีเลยนะ มันจะเปิดติ มา เดี๋ยวอีกรหัสหนึ่ง ดึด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 ตุ้ม มาเลยเฮ้กาก นี่แกว่าไงนะไอ้ไม่มีเลยหรอก ดึดดึด ดึด นี่เลยนี่นี่นะครับนะ นี่โคตรเท่ แป๊บนึงนะ
แล้วผมว่าก่อนออกไปนี่จะปิดอะไรบ้างไหม ปิดแอร์ปิดอะไรไหม
นี่ครับนะอ่าเดี๋ยว โอเคครับมามาไอตัวนั้นก็ตายแล้วเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับไม่มีอะไรหรอก เอ้ย ตายแล้ว <laughs> กากจริงๆใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเรามา จะจะลาคลิปเลยนะนะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตรงนั้นนะ มันไม่มีอะไรหรอกโอ้ นะครับนะมันไม่มีอะไรหรอกนะ อ่าเดี๋ยวผมจะปิดคลิปนะบ๊ายบายครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ย